เกมของผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งครับ
บอกนะ ขออย่างเดียว เวลายิงอย่าชิปอย่าเล่นคลาสสิกไม่เอาใส่เลยพลาดไม่เป็นไร
นี่ครับไปฟังโค้ชธงติวเลยครับ
อย่าคลาสสิกอย่างเดียว
นี่บอกว่าอย่าคลาสต้องยิงจุดโทษตัดสินหาทีมขึ้นไทยลีกเป็นทีมสุดท้ายครับ
ครับ
พุทธไสโคเจริญครับนักเตะทีมชาติลาวครับ วิ่งมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ นับกันในดวลจุดโทษขึ้นนำ 1-0 ครับนครปฐม
ครับก็นำไปก่อนครับ รอจังหวะจิรวัฒน์นี่โถมตัวไปทางด้านซ้ายครับพุทธสายก็ยิงไปตรงกลางครับ
โอ้โห ตรงกลางเลยครับ ก็ ไม่ทำให้เพื่อนร่วมทีมผิดหวังครับพุทธไสโคเจริญ ดวล กับผู้รักษาประตูของนครปฐมครับนพพล ดักลาสวิ่งมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ตีเสมอ 1-1 ครับในการยิงจุดโทษ
ก็ถือว่ายิงได้ดีครับ เบียดเสาซ้ายเข้าไปครับ
แหมเราเองดูก็ตื่นเต้นนะครับ ลุ้นจะไปกับทั้งสองทีมเลยครับโอ้โหก็ถือว่ามาถึงณตรงนี้ก็สมศักดิ์ศรีทั้งคู่เลยครับ วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้คนละทางเลยครับพุ่งไปผิดทางครับเรียบร้อยครับ2-1ครับในการดวลจุดโทษนครปฐมนำครับ
เพราะเสียบเสยเข้า มุมซ้ายบนเนี่ยแหละครับ
อย่างที่โค้ชธงเขาบอกเอาไว้ครับอย่าชิปอย่ายิงเหยาะแย่ครับให้ยิงไปเลยครับก็เป็นนักฟุตบอลหน้าตาดีคนหนึ่งเลยครับวัชรพลช่างกลึงหมอครับ ปิยวิทย์ครับ ปิยวิทย์ยิงลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับปิยวิทย์จันพุทธครับดูครับ หลงไปคนละทางเลยครับ นพพลละครพล แปรแบบเสียบมุมเลยครับปิยวิทย์ ตื่นเต้นจริงๆครับใครจะขึ้นไทยลีกครับมาลุ้นกันครับ ณัฐพลวรสุดครับของนครปฐม เอาครับณัฐพลวรสุดครับ ยิงลูกนี้โอ้โหปัดได้ด้วยครับแต่ปัดไม่ออกครับ เสียบมุมเลยครับ ไปถูกทางแล้วปัดได้ด้วยครับแต่ว่าแม่มันเข้ามุมพอดีครับแล้วน้ำหนักแรงครับ
ครับ
นี่เล่นเต็ม120นาทีเลยครับณัฐพลวรสุด วิ่งมาแปะลูกนี้โอ้ปัดได้เหมือนกันแต่ว่าเข้าประตูไปครับ
ปัดได้ปลายมือนะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะฐานน้ำหนักของบอลได้อยู่นะครับ
ไป ถึงไปทันนะครับแต่ว่าปัดไม่ออกครับ โอ้ย3-3ครับ เลสลี่ครับ ซอยเท้ามาแล้วครับ แล้วแปะลูกนี้ตรงกลางอ้าวโดนเซฟครับ โอ้ยิงไปตรงกลางครับติดขาของจีรวัฒน์ครับ โอ้โหไม่เข้าครับนครปฐมแล้วเป็นกัปตันทีมตัวเก่งของพวกเขาเลยครับเลสลี่อาโบร นี่ครับ โอ้โหตัวนี้หลงไปแล้วนะครับแต่ว่ายังใช้ขาเซฟได้ครับสำหรับจิรวัฒน์วังทพันธ์ โอ้โหโอกาสทองของขอนแก่นแล้วครับ ณัฐพลทัพถนนครับวิ่งมาแปะลูกนี้เอาโดนเซฟเหมือนกันครับโอ้โห นพพลละครพลเดาทางถูกครับปัดได้ครับ โอ้เราก็ลุ้นกันไปด้วยครับแล้ว นี่ครับนพพลละครพลเดาถูกยิงไม่ดีด้วยครับลูกนี้ณัฐพลทัพถนน โอ้โห
นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรนะครับที่นับถือครับโอ้โห
มากันให้หมดเลยครับ
สวดกันทั้งสนามครับ
ธีรยุทธ์ธีรยุทธ์ยิงข้ามคานครับ โอ้โห ธีรยุทธ์งามละไม้ คนสำคัญคนสุดท้ายเลยครับ แกยิงเต็มข้อข้ามคานเลยครับ ดูครับวิ่งมาหวดลูกนี้ โอ้โห พลาดแบบแล้วเจ้าตัวกระโดดเสียใจเลยครับ โอ้โหพลาดแบบเหลือเชื่อจริงๆครับ กองหน้าดาวรุ่งครับวรากรทองใบ
อายุเพียง 18 ปีนะครับเป็นผู้เล่นอีกหนึ่งคนครับที่ทีมยืมมาจากชลบุรี
โอ้โหตื่นเต้นจริงๆครับ วรากรวิ่งมาแล้วเรียบร้อยครับยิงไปตรงกลางครับ ชนะแล้วครับขอนแก่นยูไนเต็ดครับในการดวลจุดโทษครับ4-3ได้ตั๋วใบที่3ขึ้นไทยลีกฤดูกาลหน้าครับ